Hello, do you know where am I right now?
อะไรอะ The Gift of
I am in Singapore right now. Yeah, right, right. Yeah. ตอนนี้เราได้ถึงสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อย และในตอนนี้เรากำลังรอเอากระเป๋า ซึ่งโมจิได้แล้ว เย้ ได้แล้ว ตอนนี้รถได้ออกแล้วจากสนามเย้
เฮ้ยจะเข้ามาจะโดน
เปิดมาปุ๊บเหลือสามวิอะวิ่งข้ามถนนกัน ว้าวโอ้
ที่
คุณได้บอกหน่อยได้ไหมว่าราเมงที่เราสั่งไปเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่สิบสองจุดเก้า
สองสิบสองจุดเก้าดอลนะฮะแล้วที่แบบจะจ่ายไปคือคนละห้าสิบ
คนละห้าสิบดอล
เพราะว่าคำนวณเงินไม่ได้
ไม่มีไม่มีตังค์ปีก
ตอนนี้ผ่านไปสิบห้าทีแล้วนะฮะ
เอ่อยังยังไม่ได้กินเลยนะคะพี่
เนี่ยดี
จ่ายถ้าเกิดแปลเป็นเงินไทยก็คือจ่ายกันคนละพันนะ
ก็คือจานละสามร้อย
จ่าย
จานละสามร้อยห้าสิบนะฮะ แต่คิดเงินไม่ได้ก็เลยจ่ายไปคนละพัน
อุ้ย
สิงคโปร์เป็นอะไรสวยๆจริงๆสวยไปหมดเลย
จริง ภารกิจตามหาน้ำ
นี่มันก็เป็นหนึ่งในภารกิจเอาชีวิตรอดไม่ใช่เหรอตามหาน้ำเนี่ย
เออ นี่ เออ
น้ำอยู่ไหน
มันอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะ ลองเข้าไปดูไหม
เฮ้ยพี่ตรงนั้นมันเป็น
ว่า
พี่ดูนู่น
ไหน
ทางนั้นอ่ะมันเป็น
อู้ใหญ่กว่าไปดูไหม
ที่ไหน ไปไปไป
เออไปดิ
ไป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 มันอาจจะมีน้ำอยู่ คือกินราเมงแต่ไม่มีน้ำกำลังจะแบบว่า แล้วโดนคนกินน้ำยั่วไปสองคนนะระเบิดอะ
เราก็ได้กินแต่เป็นน้ำร้อน อร่อยมากเลย
น้ำร้อน
เออ น้ำซุปไงอย่างน้อยก็มีได้กินอ่ะ
เออน้ำซุป เออ น้ำซุปราเมงราคาประมาณร้อยกว่าบาทอะอร่อยดีเนาะ รู้สึกเหมือน
จานละสามร้อยจ่ายคนละพันเลยพี่
<laughs> จานละสามร้อยอะไปไปไปเข้าไปดูกันเอ้ยฝากด้วยดิ
เฮ้ย กูไปด้วย
เดี๋ยวจะทิ้งไว้งี้เลยเหรอ
เออใช่ถึงก็อย่างนี้เลย
เอาของก่อน
ฝากเพลงฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวพวกเราสองคน
ฝากนะฝากด้วยใช่ใช่ใช่
ไปเอา
น้ำน้ำเรื่องน้ำเร็ว
อ่า
น้ำไหนถูกอ่ะ
ไหน
หุย
เป๊ปซี่
แต่
หนึ่งจุดสองศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่สอง
ถูกกว่าน้ำเปล่าอีกอ่ะ
ไหน น้ำเปล่าเฉลี่ยที่ราคาเท่าไหร่
ไหนคือน้ำเปล่า เนี่ยน้ำเปล่าราคาเท่าไหร่ศูนย์เอ้ยน้ำเปล่าถูกกว่าศูนย์จุดห้าห้าไปไปเอาของก่อนไหม
เลือกมาเลยอันไหน ว่า
ไปเอาของก่อนมาดูแล้วโอเค
เราอย่าทิ้งให้เพลงอยู่คนเดียวเว้ย
ใช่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 
ว่ามันราคาถูกนะ
อืมศูนย์จุด
ไหนดูราคา
ไอ้น่ะอันหนึ่งศูนย์จุดเก้าอันหนึ่งหนึ่งอ่ะ กูอยากได้ไมโลอ่ะเพลงซื้อให้หน่อยดิ
นั่นดิ ดูราคาดิหนึ่งจุดเก้าศูนย์นะ
หนึ่งจุดเก้าขาดเป็นสอง
ก็แค่ไมโลธรรมดาปะ
ไม่ใช่นะ กำลังจะเล่าตำนานอยู่ก็หัวเราะ
ตำนานอะไร ตำนานไมโลราคาหนึ่งจุดเก้าศูนย์อะนะหนึ่งจุดเก้าศูนย์ราคาไมโลเท่าไหร่
หนึ่งจุดเก้าหนึ่งจุดเก้า
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วใช้วิทยาศาสตร์แล้ว
ปัด
อะไรนะครับ เทพคณิตศาสตร์กำลังใช้
ปัด
เอาแล้ว เอาแล้ว
เทคโนโลยี
ศูนย์หนึ่งจุดเก้าเหรอ ปัดเป็นสองคูณยี่สิบเจ็ดประมาณห้าสิบสี่
เออ ช่างเถอะประมาณนี้แหละ ไปไปเลยดีกว่า
เอ้ยไปเราไปจ่ายตังค์กันเถอะ
เราไปไปจ่ายตังค์เถอะไปไปไปสี่จุดเลยเหรอ สูงส่งเหมือนกันเนี่ย อะไร
จะบอกว่าหมูหวานที่สิงคโปร์เนี่ยอร่อยมาก
ว่า จริงเหรอ
เหรอ
ใช่
เรื่องจริงไหมครับ
ลองกินแล้วอร่อยมาก หมูหวานจากสิงคโปร์
เออลองได้ไงเหรอ
แม่เคยซื้อมาให้ หมูหวานจากสิงคโปร์
แต่ว่า
เอาวะ
อร่อยมาก
แปดดอลลาร์เนี่ย
แปดดอลลาร์เลยนะ ไปไปไป
หา
อ่ะไปหา
ไปไปหามิสเตอร์เบิลก่อน
สโบ
ลาลุยมิสเตอร์เบิลผู้ยิ่งใหญ่
นี่พนักงาน
ว่ารีบๆนั่นไงน่ะโซนช็อกโกแลตป่ะไปดูดิอันเนี้ยสองจุดสองจุดสองศูนย์อะที่บ้านเราอะยี่สิบกว่าเองนะ
ทิปโป้เนี่ย
ไอ้นี่มันราคาถูกกว่านี่
อยากกินเลยดีไหม
นะ
ถามดิ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ขอสำเนียงปิ๊
อยาก เออ สำเนียงเป๊ะๆช็อกโกแลต ช็อกโกแลตของมิสเตอร์บิดอะเอาสำเนียงเป๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโต้จะแยกแยะ
十一块八。我需要 void 这个 transaction 呢，他没有带
ๆทำไมหันอย่างนั้น
Plastic bag
อ๋อ
อ๋อ yeah
เอา เอาถุงพลาสติกไหม
อ่า no no no
อ๋อโอเค
no no yet ฮะ
I want it yet
ตัดออก
ตัดออกอะไร เราอัดไว้ก่อน อัดไว้เป็นที่ระทึก
โอ้โหที่ระทึก
เอาดิ เอาดิ
มาจะถามให้
เอาดิ
เอ่อ
เจอมึงอัดเข้าไปนี่คนเดียวอะ
Do you have a vegetable
In the store you have this table
ช็อกโกแลต
chocolate
What thing? What chocolate?
Freeze table
ช็อกโกแลต
vegetable
Feasible อ่า Mr. Beast ช็อกโกแลต Mr.
Do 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 you have picture or?
Beast มีรูปไหมอ๋อมีมีมี
เขาบอกว่ามีรูปใช่ไหมโอเค
มี ถ่ายไว้นี่ตอนนั้นอะบอกว่าราคาอย่างแพงอะ
อันนี้ไม่มีเงิน
Oh, I think we have. 这个我们有 right?
คุณเก่งมากเลยครับพี่ เอ้ยพี่พอจำทางได้ไม่เป็นไรหรอกนั่นไงทางนิกแน่ใจ แน่ใจว่าจำได้
ใช่ไหมเนี่ย
นั่นไงห้องน้ำได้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 ไปเข้าก่อนเลย โอเค พี่รอนี่นะ พี่จัดกระเป๋า โอเค ได้แหละ สายแล้วใช่ปะ